ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับอาการแสบตาคันตาก็หายไปเลยเพราะกล่องแรกก็โอเครู้สึกดีขึ้น ชัดขึ้นมันรู้สึกดวงตามันโปร่งขึ้นทานกล่องครึ่งได้ทานคขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้วคุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะทานดีคอนแทคแล้วชื่อปัญญภพพันครูอายุ54ปีเมื่อก่อนจะแสบตาคันตาระคายเคืองตาบางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอย,อยู่ในดวงตานะครับทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ uh huh. อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย ตอนนี้อาการมองเห็นดีขึ้นมากเลยแพ้แสงไม่มีแล้วครับไม่เป็นแล้วครับมั่นใจครับว่าดีคอนแทคทานแล้วบำรุงสายตาทําให้สายตาของผมหายจากอาการแสบคันแล้วผมก็จะทานต่อไปเพื่อบำรุงสายตาของผมนี่ป้าป้อมนะคะเป็นต้อกระจกค่ะคือกต็ตรวจ เชคอะไรอย่างเงี้ยตลอดมันก็ยังไม่หายเขาก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอดมันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณป้าก็มาดูทีวีก็ได้เห็นตีคอนแทคเขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยสั่งมาทานพอกล่องแรกก็โอเครู้สึกดีขึ้นก็รู้สึกชัดชัดขึ้นมันรู้สึกดวงตามันโปร่งขึ้น<ะ>ชื่อรังวิจิตค่ะ ก่อนนี้ก็ตามันฟางฟาง,งมัวมัวแพ้แตงสว่างตอนนี้คนชั่วแล้วค่ะตารู้สึกสบายค่ะคุณแม่ทานไปกี่กล่องคะเากล่กองครึ่งได้มาทานครึ่งนี้ก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว